แน็กชาลีระเบิดอารมณ์ พร้อมเผชิญหน้าความขัดแย้งอดีตผู้จัดการ ปมเงินนกสองหัว ดราม่าร้อนแรงต้นปี แน็กชาลีนักแสดงหนุ่มมากฝีมือที่เคยโด่งดังจากบทบาทในภาพยนตร์วัยเด็ก ได้สร้างกระแสร้อนแรงตั้งแต่ต้นปี ด้วยการเปิดเผยเรื่องราวขัดแย้งกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวปูศศิธร ผ่านโพสต์และไลฟ์สดในโซเชียลมีเดีย ปมปัญหานี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะเรื่องเงินที่แน็กระบุว่าเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้ต้องแยกทางกันในฐานะผู้จัดการและศิลปิน แน็กยืนยันว่าฝ่ายอดีตผู้จัดการได้คืนเงินในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนเรียบร้อยแล้ว แต่เขายังรู้สึกถึงความไม่ลงรอยบางประการที่นำมาซึ่งความขัดแย้งในครั้งนี้ ในโพสต์ที่กลายเป็นกระแส แน็กได้พูดถึงความอึดอัดและความอัดอั้นที่เขาต้องเก็บไว้เป็นเวลานาน จนสุดท้ายเขาตัดสินใจจะไม่อดทนอีกต่อไป เขายังเตือนแฟนๆหรือคนที่สนใจข่าวนี้ว่า อย่าเขียนข้อความด่าหรือพาดพิงถึงใครโดยปราศจากหลักฐาน เพราะการกระทำเช่นนี้อาจนำไปสู่การฟ้องร้องทางกฎหมาย แน็กยังกล่าวด้วยความเหนื่อยหน่ายว่าเขาพร้อมที่จะเสียเวลาเพื่อแก้ปัญหานี้ให้จบ แม้จะต้องเจอกับความยุ่งยากและกระบวนการทางกฎหมายก็ตาม ประเด็นดังกล่าวยังถูกพูดถึงในรายการบันเทิงยอดนิยม โดยมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดัง ได้เผยข้อมูลเพิ่มเติมถึงเหตุผลที่ทั้งคู่ต้องแยกทางกันว่า น่าจะเกิดจากปัญหาการจัดการรายได้ มดดำระบุว่าฝั่งแน็กรู้สึกไม่คุ้มค่ากับการต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้ในอัตราที่สูง จึงเสนอให้เปลี่ยนระบบเป็นการจ่ายเงินเดือนแทน อย่างไรก็ตาม ข้อตกลงนี้ไม่ได้รับการตอบรับจากฝั่งอดีตผู้จัดการ ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องจบการทำงานร่วมกัน ด้านปูศศิธรอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแน็ก ก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อกระแสดังกล่าว เธอออกมาชี้แจงอย่างละเอียดว่า การยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการเกิดจากปัญหา ที่ไม่สามารถตกลงเรื่องส่วนแบ่งรายได้ใหม่ได้ เธอระบุว่าเมื่อบริษัทของแน็กมีรายได้เพิ่มขึ้น มีการขอเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเดิมจากเดิมที่เคยตกลงกันไว้ ซึ่งเธอไม่สามารถยอมรับได้ นอกจากนี้ เธอยังเปิดเผยว่าปัญหาการเงินที่แน็กพูดถึงคือเรื่องภาษีที่ต้องมีการคำนวณใหม่ เธอได้ร่วมประชุมกับทีมบัญชีและช่วยเคลียร์ภาษีในส่วนที่ค้างไว้เพื่อให้ปัญหาจบลง ล่าสุดแน็กได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน ติ๊กต็อก โดยมีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามารับชมและแสดงความคิดเห็น แน็กใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นต่างๆ พร้อมเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาว่าเขารู้สึกเบื่อหน่าย กับการต้องเผชิญหน้ากับคนที่เขามองว่าไม่มีความจริงใจหรือซื่อสัตย์ เขาย้ำว่าเขาเกลียดนกสองหัว ซึ่งหมายถึงคนที่เล่นบทบาทสองด้านและไม่ซื่อสัตย์ต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น แน็กกล่าวอย่างชัดเจนว่า เขาไม่อยากเสแสร้งอีกต่อไป และพร้อมจะพูดความจริงในแบบที่อาจทำให้หลายคนไม่พอใจ นอกจากนี้ แน็กยังได้พูดถึงอนาคตของตัวเองว่า เขาตั้งใจจะหันไปทำงานในวงการดนตรีอย่างเต็มตัว เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาหลงใหลและอยากทำมานาน เขาแนะนำแฟนๆที่ไม่พอใจกับตัวตนใหม่ของเขาว่า พวกเขาสามารถเลิกติดตามได้ เพราะเขาอยากโฟกัสไปที่สิ่งที่เขารักและมีความสุข ประเด็นนี้ยังคงถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง หลายคนมองว่านี่เป็นอีกตัวอย่างของความซับซ้อนในความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการ และศิลปินที่มักเกี่ยวพันกับเรื่องเงินและความคาดหวัง หลายฝ่ายยังตั้งคำถามว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะจบลงด้วยการฟ้องร้องทางกฎหมาย หรือสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ สำหรับแน็กชาลีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเขาในวงการดนตรี แต่ก็อาจเป็นบทเรียนที่สำคัญในเรื่องความสัมพันธ์และการจัดการธุรกิจส่วนตัว อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลลัพธ์ของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดินน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของตัวตน และความตั้งใจของเขาในการสร้างผลงานที่ตรงกับหัวใจตัวเอง